องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลขวาวไร่ หน่วยงานราชการ องค์กร ผู้นำชุมชนทุกภาคส่วน ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องร่วมงาน เปิดตลาดนัดสีเขียว เดอะมอลล์ดอนกลอย และกิจกรรมผู้สูงอายุ ในวันพุธที่ 28 ธันวาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณลานตลาดหนองสาต้นเข่ง อยู่มอบ้านดอนกลอย เอิ้นว่าเดอะมอลล์ดอนกลอย เดอะมอลล์ดอนกลอย ภายในงานเลือกซื้อเลือกหาสินค้าราคาถูกมากมาย ทั้งของกินของใช้สินค้าอุปโภค บริโภค สินค้าของฝาก สินค้าโอท็อปชมการแสดงการฟ้อนออนซ่อนขวาวไร่ ชมการแสดงจากโรงเรียนต่างๆ ในเขตตำบลขวาวไร่ชอบสินค้าซอยเกษตร งานผ้าไหมทอมือ พืชผักสวนครัว ไม่แปรรูป ผลิตภัณฑ์แปรรูป ผลไม้จากเกษตรกร ชิมอาหารแซ่บๆ ของกินพื้นบ้าน เชียร์การแสดงผู้สูงอายุ การประกวดส้มตำลีลา การประกวดลาบแซ่บการประกวดผลิตภัณฑ์จากโคกหนองนา ตลาดนัดสีเขียว เดอะมอลล์ดอนกลอย ตลาดของเฮาเปิดทุกๆ มื้อวันพุธ เปิดทุกๆ มื้อวันพุธ เริ่มนัดแรกในวันพุธที่ 28 ธันวาคม 2565 งานเริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา พิธีเปิดตลาดอย่างเป็นทางการ เวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีโดยนายกองโท ดรคมค่ายอุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม และร่วมงานโฮมผ้าแรงเวลา 17 นาฬิกา โดยท่านนายอำเภอนาเชือก นายกิจจาหมอกเจริญ อย่าลืม ในวันพุธที่ 28 ธันวาคม 2565 ร่วมงานเปิดตลาดนัดสีเขียว เดอะมอลล์ดอนกลอย มากินข้าวแลงนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่น้องท่านใดสนใจจองล็อกจำหน่ายสินค้า ติดต่อนายกณัฐวุฒิมนไทยสงฆ์นายกอบตขวาวไร่ โทร 0818785690 ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเด้อครับเด้อ